พรรคเล็กเองก็ออกมาผสมโรงด้วยค่ะ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับนโยบายแจกเงินหมื่นของรัฐบาลนะคะ อย่างพรรคทางเลือกใหม่ค่ะ เขาก็มีการจัดกิจกรรมในพื้นที่ภาคอีสาน โดยเฉพาะอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ มีหลายกิจกรรมด้วยกันคุณผู้ชม แต่หนึ่งในนั้นมีเวทีเสวนา เอาพี่น้องประชาชนชาวบ้านนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่มาพูดคุยกันหน่อยว่าเป็นยังไงรัฐบาลได้มาแล้วสองเดือนที่ผ่านมา ให้คะแนนมากน้อยขนาดไหน นโยบายที่รอคอยตอนนี้เงินหมื่นอยากได้กันไหมนะคะ ซึ่งชาวบ้านหลายคนบอกว่าเงินหมื่นไม่มีใครไม่อยากได้หรอก ทุกคนอยากได้กันทั้งหมดแหละ แต่ที่ผิดหวังคือมันไม่ตรงปกนะคะ อย่างเช่นมันใช้ยากจังเลยผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่ามันยุ่งยากขอเป็นเงินสดได้ไหม
ครับ
ไม่ต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป๋าตังบล็อกเชนต่างๆที่รัฐบาลพูดถึงมันดูยุ่งยาก ตามมาด้วยมันใช้หนี้ไม่ได้
อืม
ตอนนี้เดือดร้อนที่สุดคือเรื่องหนี้สิน แต่เอาออกมามันใช้หนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าอยากให้รัฐบาลไปแก้เงื่อนไขนี้หน่อยได้ไหม
ครับ
ใช้หนี้ได้จะดีอย่างยิ่งค่ะ อืม